วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เราจะต้องเตรียมคลิปไว้สองคลิปนะคะ คลิปแรกจะเป็นคลิปต้นไม้ใหญ่หรือว่าคลิปอะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากให้ประตูของเราเข้าไปอยู่ คลิปที่สองจะเป็นคลิปถ่ายประตูไว้แบบนี้ค่ะ เมื่อเราเตรียมคลิปเสร็จแล้วไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยดีกว่าจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอทั้งสองคลิปที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ จิ้มไปที่คลิปประตูหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกแปรงค่ะ กดค้างที่ประตูแล้วระบายสีประตูได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะเพื่อนๆใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ประตูค่ะ แล้วย่อส่วนปรับตำแหน่งตามต้องการ ตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะ หากช่วงไหนมีเงาดำๆหรือว่าระบายสีไม่หมด เพื่อนๆกดหยุดที่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วกดการลบออกแบบกำหนดเอง ระบายสีเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ กดย้อนกลับค่ะ หากเพื่อนๆอยากได้ประตูหลายบาน จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันคัดลอกค่ะ กดค้างคลิปที่เราคัดลอกขึ้นมาค่ะ แล้วลากไปไว้ด้านหน้าสุดในบรรทัดถัดไปค่ะ กดค้างที่ประตูแล้วลากไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ อยากได้ประตูกี่บานก็คัดลอกเอาเลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ